ครับผมนี่ก็อยู่ในป่าให้นึงนะครับผมนี่บรรยากาศจะเป็นลักษณะนี้ด้วยวันนี้ก็เอารถแบบอบไว้ตรงนี้นะครับดูตอนนี้นครับตอนกำลังเดินลงนะครับถนนนี่ลื่นพุทธพุทธเลยน,นะครับผมต้องค่อยไปนะครับอยวล้มได้นะครับผมคล้อยไปครับ 快拍了， ไปแล้วครับผมค่อยๆไปครับหนูมันเลื่อนมากนะครับโอ้หนูวะหลูวะโอ้โอโอ cút tao mẹ, cái lù tao, cô lù chuẩn này bún này, cô bún to cô tao giờ nhau nó <pare dans nos> <pare dans te drawler1> <darler1> <darler1>

우리 까마귀 잘했던 유명한 옷. 우리 리 또, 작업당해라. 아, 네. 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 네.

这塞宾都怎么着？打

이렇게 꽉이고 있는